มาต่อ flight จากฮ่องกงไปบริสเบนกันค่ะรอบนี้เราใช้เวลาต่อเครื่องประมาณ
ค่ะ
สอง ชั่วโมงนะคะ เครื่องที่ใช้ก็จะเป็นแบบ สามสี่สาม ใหญ่มาก คือเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบนั่งติดหน้าต่างมากเลยนะคะผ้าห่มหมอนของ
ผ้า
flight นี้คือให้เยอะเวอร์ดูนี่หมอนมันพับได้แบบนี้เลยความดีใจคือ
แต่ ความ
flight นี้ได้นอนแบบ สาม ที่ยาวๆเวลาบินประมาณ
ใช้
เก้า ชั่วโมงค่ะ ก่อนเครื่อง take off เขาก็จะแจกเมนูอาหารนะดีมากอ่ะ
คือ
มีเวลาคิด ชอบหน้าจอของ Cathay Pacific อ่ะ คือมันกว้างดีหลังฝนตกบรรยากาศที่ฮ่องกงก็จะค่อนข้างสวยหน่อยมีหลายเกาะให้ดูเลยเสิร์ฟอาหารเขามีแจกถั่วด้วยเขาเอาเครื่องดื่มมาแจกก่อนนะคะ
หลัง มี ก่อน รอบนี้
เราก็ขอกินเป็นน้ำองุ่นแล้วก็กาแฟเนาะด้วยความติดใจซีฟู้ดของที่นี่ก็ขอสั่งมาอีกแล้วกันรอบนี้เราขอสั่งมาเป็นพาสต้ากุ้งซอส
ด้วย รอบ
lobster ก็คืออร่อยฟินๆเลยค่ะจากนั้นเขาก็จะมีทูน่าสลัดให้เนาะผลไม้ก็เดิมๆเลยไอติมวานิลานี่คือนัวสุดๆเลยค่ะเช็คห้องน้ำของสายการบินนี้บ้างดีกว่า
จาก ไอ มา
ส่วนตัวเราเราเปิดส้วมมาเรารู้สึกว่าสายการบินจีนน่ะส้วมสะอาดกว่าเนาะมาออสรอบนี้ความรู้สึกเหมือนตีตั๋ว business class flight นี้มีอาหารสองมื้อนะคะนี้เปิดใจขอเป็นเปิดใจปุ๊บขอปิดปั๊บเขามันแปลกๆมันเหมือนหมูเจอะค่ะ
flight คะ หมู หมู
ส่วนของหวานนั้นเป็นเค้กมันจะฝืดคอหน่อยแต่ก็อร่อยนะ flight ของ Cathay นี่ก็จะถึงบริสเบนประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
นี้เรา
เอาอาหารเครื่องแกงเข้ามาในออสเยอะหน่อยก็คือต้อง declare เยอะเลยต้องนอนที่สนามบินประมาณ
เรา
หก ชั่วโมงนะคะ เพื่อต่อ bus ที่สนามบินบริสเบนเขาก็จะมีห้องน้ำให้เราอาบฟรีด้วยนะ
ที่
น้ำร้อนน้ำเย็นที่นอนก็หาจับจองเอาเองนะคะ วันนี้เราต้องชาร์จแบตก็เลยต้องนอนในลักษณะแบบนี้ทนทนเอาหน่อยนะสาวไป
เราจะ
domestic airport ด้วยรถ transfer ฟรีของสนามบินค่ะเพื่อที่จะไปต่อรถทัวร์ในออสเตรเลีย
ค่ะ
อี พี หน้ามารีวิวกัน